อืม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อปู่สมนะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับผมวันนี้
ครับ
ะ
ก็
อืม
มาขอแนวทางของคุณพ่อเนาะเป็นสูตรคำนวณเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
คืนนี้จะเดินทางแล้วใช่ไหมพ่อ
จะเดินทางคืนนี้ครับ
โอ้เดินทางไปไหนพ่อ
ไปหาดใหญ่ครับ
เดินทางไปทำพิธีให้เขาอยู่ใต้ใช่ไหมพ่อเป็นอะไรพ่อ
ใช่ครับ อันนี้คือ เขา บ้านเขาอยู่ไม่มี แบบคือเขาอยู่ไม่สุขอะครับ เดี๋ยวก็คนนู้นป่วย เดี๋ยวก็คนนี้หาย อย่างงี้น่ะครับ ก็สลับกันป่วย อย่างงี้ครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งสถานที่บ้านของเขามันทับที่ทับทางด้วย
อื
เขาบอกว่าตั้งแต่อยู่มาเขา
ม
เอ่อ ไม่เคยมีความสุขเลย
ครับ
อย่างงี้นะครับ แต่คราวนี้ถามว่าทำไมถึงเขารู้มาไกลขนาดนี้ เพราะเขาเห็นในคลิป
โอ้
ครับ เขาก็เลยโทรหาครับ
ครับ
แต่ใจจริงผมไม่อยากไปหรอกครับ เพราะว่าไกลมาก
ครับผม
ผมต้องไปนั่งรถจากนี้ไป กว่าจะถึงนู่นก็ สอง คืนพอดีอะ
อืมครับผมก็ใช้
ครับ แล้วคืนนี้ไปก็ไปสว่างกรุงเทพ
ครับครับผม
แล้วขึ้นจากกรุงเทพบ่ายสองก็ไปสว่างที่นู่น แปดโมงเช้า นี่แหละครับ
ก็คือใช้เวลาเดินทางหลายวันเลย
ครับ
อืมก็คือ
ทางไปทางกลับนี่ผมคิดว่าน่าจะ สี่วัน เอ๊ย สี่คืนเต็ม ๆ นั่นแหละ
โอ้พ่อจะไปทำพิธีอะไรให้เขาพ่อ
ไปเปิดภูมิครับ
ไปเปิดภูมิแล้วก็ไปเสริมดวงถูกไหมพ่อ
จ้ะ ใช่ครับ ไปเปิดภูมิให้เขาแล้วก็เสริมดวงให้เขา
อืม ครับ
ครับ เพราะว่าเขาต้องการให้ไปทำให้เขาตรงนั้น
อืมแต่ส่วนใหญ่ที่ว่าเขาให้คุณพ่อไปทำพิธีให้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเสริมดวงกับเปิดภูมิ
ครับ ครับ
อย่างมากใช่ไหมพ่อ
ครับ แล้วก็ส่วน เอ่อ มันมีเปิดภูมิเสริมดวง ก็สะเดาะเคราะห์อะไรพวกนี้ ก็คือเรา ถ้า ณ สถานที่ที่ว่าถ้าอยู่ใกล้ ๆ หน่อย เราอาจจะสะเดาะเคราะห์ได้เลย
อืม
ถ้าไปในลักษณะแบบนี้ คือมันไกล แล้วบาง อีกอย่างหนึ่งสถานที่อย่างงั้นไม่รู้ว่าจะมีอุปกรณ์ที่ให้เราได้ทำไหม
อืมครับ
แต่บางอย่างเราก็เตรียมไป อย่างงี้น่ะ
ครับผม
แต่เราขึ้นรถทัวร์ อย่างงี้ น่าจะเตรียมไปได้ไม่เยอะหรอกครับ
อืมครับครับผมเนาะ
นะครับ ก็อาจจะได้น้อย
ครับ
ก็เอาแต่ของจำเป็นไป
ครับผม
ครับ แต่จริง ๆ ก็ ไม่ค่อยอยากเดินทางไกลขนาดนี้ครับ
อืมมันก็นั่งรถก็เหนื่อยนะพ่อเนาะ
ก็ บอกเขา เขาก็โอนเงินมาแล้ว อันนี้ เขาเรียกว่ามัดมือชกเลยครับ
อืม
และเราก็ต้องไปตามที่เขาศรัทธามา
ครับผม
เราจะบิดพลิ้วเขาก็ไม่ได้ครับมันบาปมันกรรม
ครับ ครับผม
เงินทุกบาททุกสตางค์อะ เขาก็หามาด้วย เอ่อ แรง แรงกายแรงอันนี้ของเขาครับ
ครับผม
เราไปทำแบบนั้นไม่ได้ครับ
ครับ
คือเราต้อง เขาซื่อสัตย์มา เราก็ต้องซื่อสัตย์ตอบ อย่างงี้ครับคือเราจะไม่คดไม่โกงเขา
ครับ อืมครับผม
ครับเราทำอย่างงั้นไม่ได้ครับ
ครับยังไงก็ขอให้คุณพ่อกับคุณแม่นี่เดินทางปลอดภัยเนาะ
ก็ เขาถือว่าเขาเชื่อใจเรา เราก็ต้องเชื่อใจเขา
อืม ครับผม
อย่างงี้ครับ
ครับ
เราต้องไปด้วยความศรัทธาที่เขาเอ่อศรัทธาเรามาครับ
ครับ
นะครับ
แต่ก็คือหลักๆในส่วนใหญ่จะมาให้คุณพ่อเนี่ยเปิดดวงหรือว่าสะเดาะเคราะห์ให้ที่บ้านเนาะบ้านของคุณพ่อเอง
ครับ ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืออาจจะเปิดอยู่ที่บ้านแล้วก็สะเดาะเคราะห์ บาง บางคนบางท่านก็ถ้าท่านเดินมาไม่ได้ก็ให้ผมไปผมก็ยินดีที่จะไป ไปทำให้ท่านไปสะเดาะเคราะห์ไปดูนู่นดูนี่ให้อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม
นะครับ แต่บางทีก็ เราก็ไปหลายที่หลายทางบางคนก็เออถ้าเมื่อเราไปแล้วเขาก็อาจจะโชคดี อะไรประมาณนี้บางคนบางท่านก็ไปดูเอาที่น้ำมนต์ที่เราทำก็มี
อืมครับผม
แล้วแต่ มันจะเข้ามั่งไม่เข้ามั่งไอ้นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอะเนาะครับเนาะ
ครับผม
มันไม่ได้ เข้าเป๊ะทั้งหมดหรอก
ครับผม
นะครับ
อาจจะเห็นเป็นปริศนาเนาะพ่อเนาะ
อืม จะ
งั้นคุณพ่อก็ไปแล้วไงขอเลขเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี หน่อยนะครับพ่อ <chuckles> อืม
ครับผม ก็วันนี้ก็เลย
ครับผม
คำนวณมาได้สองหางเนาะ
ครับ
ได้สองหางแบบเกินเกินไปก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เผื่อวันใกล้ๆเผื่อมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีก
ครับผม
นะครับเนาะ
วันนี้เอาสูตรคำนวณไปก่อนนะพ่อเนาะ
ครับอันนี้ก็ได้แค่ห้าเก้าเจ็ด แล้วก็แปดเอ้ยศูนย์แปดสาม นะครับ สามเก้า ห้าเก้าแค่นี้แหละครับ
ครับผม
เพราะว่า คือผมก็เน้นมาแล้ว
ครับ
คือผมเน้นคำนวณดูนะครับนะครับ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนอันนี้ผมไม่รู้เนาะ
ครับ
เพราะว่า ว่าจะเอาลอตเตอรี่ ดูอย่างนี้นะครับ
อ๋อจะลองไปหยิบจับลอตเตอรี่ดูนะพ่อเนาะ
เพื่อ จะ ว่าจะ จับดูบางทีก็มาข้างหน้าถ้ามาข้างหน้าเราก็อาจจะไม่ได้ ถ้าเกิดมาเอ่อเลขท้าย สามตัวอย่างนี้ก็อาจไม่แน่อย่างนี้นะครับเนาะถ้าเป็นสองตัวก็ไม่แน่
อืม มันออกมันอาจจะออกไปเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลละสี่พันอย่างนี้นะพ่อเนาะ
จะอย่างนั้นแต่บางทีก็อาจจะมาทั้ง
อืม
เรียงมามาทั้งหมดเลยก็ได้อย่างนี้นะครับ
มันอาจจะเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะพ่อ
ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
เออ ครับผม
ถ้าได้มาแบบนั้นก็ดีเนาะ
ครับ
ครับก็ รอไอ้ท่านที่รอความหวัง
ครับ
ครับรอความหวังบางทีอาจจะได้นะครับ
อืม
ฝนตกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ฝนตกแรงด้วยครับ
ครับผม
นะครับ
นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเราจะมาย้ำกันใหม่นะพ่อเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายมาอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยากให้คุณพ่อเนี่ยทำพิธีให้หรือว่าอยากจะมาทำอยู่นี่ก็ได้เป็นแบบเสริมดวง
ครับ ครับ
สะเดาะเคราะห์อย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับแต่วันนี้ก็เดินทางมาอีกคนหนึ่งแล้วครับ
ออกมาแล้ว
อีกเจ้ามาแล้วกำลังมาครับ
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอประคำ
อ๋อ
อำเภอประคำไอ้
ครับ
ละหานทรายเรานี่แหละครับอำเภอ
อ๋อใกล้ๆตรงนี้เลยพ่อเขาจะมาทำอะไร
จ้าแต่ตอนนี้กำลังเดินทางมาแล้วครับ
จะมาทำอะไรพ่อ
อันนี้เขาจะมาเสริมดวงแล้วก็มาทำอะไรอีก หลายอย่างอยู่ครับวันนี้
อื
เขาบอกว่าถ้าจะมาวันพรุ่งนี้คือผมไม่ได้อยู่แล้ว
ม ครับ
เพราะว่าผมจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
ก็เลยเขา ยังไงถึงจะฝนตกยังไงเขาก็มา
ครับ
เขาบอกเขาตั้งใจมาวันนี้
ครับ
ครับ แต่ตอนนี้กำลังเดินทางมาแล้วครับ
อ๋อครับผม
ใกล้เขาบอกอีกประมาณไม่เกินชั่วโมงมาถึงนี่
ครับครับ
ครับ
ยังไงถ้าใครอยากจะมาเสริมดวงหรือว่ามาสะเดาะเคราะห์กับคุณพ่อเนี่ยก็ให้ติดต่อหาคุณพ่อได้เลยเนาะ
อืม ได้เลยครับ
อืมครับผมคุณพ่อก็
ก็
คุณพ่อก็ทำให้หลายคนเหมือนกันคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนี่ย
ได้ครับหลายคนอยู่ครับ
เห็นเห็นว่า เห็นว่ามาแล้วนี่มีโชคมีลาภกลับไปทุกคนเลยใช่ไหมพ่อ
ครับบางบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ครับอันนี้คืออาจจะไม่ได้ทุกคนครับนะครับ บางคนก็เขาสนใจก็ได้บางคนไม่สนใจเขาก็ไม่ได้ อย่างนี้นะครับ
ก็คือมาส่วนใหญ่แล้วจะออกทะเบียนรถคันที่ขับมาเลยใช่ไหมพ่อ
ครับแล้วแต่ของ เอฟ ซี เขาครับ
อ๋อ
บางที เอฟ ซี คนไหนมาบางทีรถของเขาอาจจะ ปังเลยก็ได้ครับอย่างนี้นะ
เออครับ
แต่ผมเคยบอกไปหลายหลายคันอยู่เหมือนกัน บางทีมาแล้วก็ โดนเลยครับ
อืมครับ
ทำไม่สองก็สามแหละครับอย่างนี้นะครับ
เออ
ทำไม่สองตัวก็สามตัวอย่างนี้ครับ
บางทีน้องส้มฉุนก็เดินไปตบที่ทะเบียนก็ออก
ออก
ทะเบียนอีก
ครับนะครับ อืม
อืมครับครับแล้วแล้วแต่จากที่คุณพ่อมาทำสูตรคำนวณเนี่ยคุณพ่อน้องส้มฉุนได้มาหาบ้างไหมพ่อ
ทางนี้ เอ่อ ช่วงนี้ยังครับ
อืมครับคุณพ่อก็เลย
ตั้งกับตั้งกับเข้าพรรษามานี่น้องส้มฉุนไม่ค่อยมาทางนี้เลย
ครับ
ไปหาพี่บัวมากกว่าครับ
อ๋อ
ครับ
ครับครับผม
แต่รอดูช่วงออกพรรษาอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมาไหม
ครับ คุณพ่อก็เลยเน้นสูตรคำนวณเป็นหลักเนาะพ่อเนาะ
ครับตอนนี้ผมเน้นเอ่อสูตรคำนวณเป็นหลักเลยครับตอนนี้
อืมครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ให้ให้คุณพ่อย้ำอีกนะคะพ่อมีตัวไหนบ้างนะคะ สูตรคำนวณ
อ๋อ ห้าเก้าเจ็ดศูนย์แปดสาม สามเก้า ห้าเก้าครับ
อืมครับยังไงถ้าท่านผู้ชมนี่อยากกลับหัวเลขเก้าเป็นเลขหกให้เอาไปพิจารณาเอาเองนะพ่อเนาะ
ครับผม
ให้เอาไปกลับหัวกลับหางเอาเองนะครับอาจจะเป็นห้าหกเจ็ดอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
หรืออาจจะเป็นห้าหกหรือว่าสามหกอย่างนี้ก็ได้
ครับครับอันนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ลอง
เพราะว่ามันมันกลับตัวได้
มันเคยเป็นอยู่ใช่ไหมคะพ่อสูตรนี้
มันกลับ มันเคยเป็นอยู่ครับแบบนี้ ก็คือเป็น แล้วแต่บางทีเลขเลขเก้ากลายเป็นเลขหกอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วก็เลขเจ็ดอาจจะกลายเป็นเลขสองอย่างนี้นะครับ
ในสูตรมันเป็นใช่ไหมพ่อ
ครับแล้วก็ไอ้ เลขแปดจะกลายเป็นเลขสามอย่างนี้มันเป็นไปอย่างนั้นได้ครับ
อืมครับครับผม
อันนี้ก็ อืมมันก็เข้ากันกับตรงนู้นด้วยด้วยอืม
อืมครับสูตรสูตรพ่อต้องกันไว้บนล่างใช่ไหมพ่อ
ครับ
ก็คือว่าคุณพ่อไม่ได้เน้นว่ามันจะบนหรือมันจะล่าง
ครับไม่ได้เน้นแบบนั้นครับ
อ๋อมันเป็นสูตรแบบรวมๆเลย
ใช่ครับ
อืมครับมันเคยมันเคยออก บนล่างสองขาอย่างนี้เคยไหมพ่อ
เคยครับ
อ๋อครับ บางทีก็สองตัวบนสองตัวล่างอย่างนี้เนาะ
ครับอย่างนั้นครับ
บางทีก็อาจจะมีสามตัวเลยก็มีเนาะพ่อเนาะ
แต่สามตัวก็บางทีก็อาจจะ เอ่อส่วนมากบางทีอาจจะมาแบบโต๊ดอะไรอย่างนี้นะครับ
อืมครับครับผม
แต่จะมาตรงๆนี้ก็ ลำบากหน่อย
ยากเนาะพ่อเนาะ
ครับ จะอาจจะยากหน่อยนานๆบางทีอาจจะมาสามตัวตรงๆเลยก็มีอย่างนี้นะครับ
อืมครับครับผม
นะครับแต่ส่วนมากจะสองตัวกับโต๊ดอะซะมากกว่า อย่างนี้ครับ
ยังไงก็ลองให้เอา
<coughs> เพราะว่า ผมเพิ่งจะ ไอ ไอ คิดค้นมาอีกเพิ่มเติมมาไปเรื่อยๆครับ
อ๋อนี่ได้ปรับสูตรไหมพ่อ
ครับก็ปรับมาเรื่อยๆครับ
อ๋อปรับนิดหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับปรับขึ้นมานิดหน่อยครับ
อืม ครับผมเนาะแต่ว่าถ้าเลขตรงใจใครก็ลองเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ดูก็ได้นะพ่อเนาะแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม
ครับ อ้าวตรงนั้นมัน
ดูอ๋อ
อ้าวมันตรงกันได้ไงอ่ะ
อันเดียวกันกับของพ่ออันนี้ของพ่อนะครับ
อ๋อเออผมก็ยังงงอยู่
ครับ
<laughs> มองไปมองอีก
<chuckles> ครับของพ่อเนาะ
เพราะนึกว่าของ
ครับ
อืมครับ
ก็ลองให้เอาไปพิจารณาดูก่อนก่อนที่จะไปหยิบจับลอตเตอรี่นะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเอาไว้เป็นแนวทางก็ได้ดู
ครับ
นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณ
ครับคร
ค่ะขอบั
ครับขอบคุณครับ
บสวัสดีครับ
คุณค่ะ
พ่อครับ ศูนย์สามกับศูนย์สี่
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ